กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปแล้วด้วยนะคะ
นี่เรากำลังจะมาจัดการบอสกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้นะคะ เกิดปัญหาใหญ่ก็คือ
ไหนบอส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 
บอสรังแกพวกเราค่ะ
เฮ้ยโอ้ยมาบอสไม่มีใครจัดการต้องเชิญเทพนิกะลงมาสักหน่อยแล้ว เอ้ยเอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วป๋าหลบก่อน ป๋าหลบก่อน
หลบบหลอไม่
รีจัดการยัง
โอ้ป้าป้ามีคนสู้กันเลยมีคนสู้กันเลยสงสัยทั้งใจนะไม่อันชนก็เพราะมัน
ใคร คนไหนคนไหนคนนี้เหรอ
สีฟ้าสีฟ้า
ไอ้ไงจัดการก่อนบอสเลย
โอ้การบอสก่อนเถอะ
จัดการ
บอสหนูจะตายแล้วกินยาสักครู่
โดนไหม
โดนเล่เต็มเต็มเราก็ไปกิน อบ บอสแกจะตายแล้วบอสแกจะตายแล้ว
ป๋ากระทืบเลย
โซลี่โอ้ยเงิน
ใครฆ่าป๋า บอส
รีบเลยค่ะ
บอสเหรอ
ไม่ใช่บอส
ใครฆ่าป๋าคนนั้นเหรอ
น่าจะใช่นะป๊า
เย่เลย
สงสัยต้องท้าทายอำนาจ
ต้องท้าทายเราสักหน่อยแล้ว เมื่อกี้ป๋านึกว่าป๋าเป็นคนจัดการบอสนั่นน่ะ โอ้โหต้องสงสัยต้องเรียน skill ใหม่ด้วย skill ใหม่โอ้ยช่วยกันจัดการบอสไม่ทันแล้ว
ป๊าป๊าเมื่อกี้ที่จัดการไปเติมดิน
ใครยิงเนี่ยใครยิงป๋าเนี่ย
ไม่ใช่ลีไม่ใช่ลีลี่อยู่ในบ้าน
เอ้ยจะมาชิลี่ได้ไง
ลี่สร้างบ้านเห็นไหมเนี่ย ดูชมดูดีกว่า อบ
เอ้ยใครยิงป๋าเนี่ย
ไม่ใช่ลี่ลี่สร้างบ้านอยู่
ใช่เหรอดิ
ไม่ใช่
บึ้ม
มาแน่
ใครบินอยู่เนี่ย
ลี่อยู่ข้างบนนี่ไม่เกี่ยว
ทำไมมันมีกบวิ่งตามป๋า
อบ ไม่รู้ ป๊าป๊าบอกว่าสร้างบ้านอยู่เจ้าไปเก็บเงินเนี่ย
มา
เห็นป่ะ บอกว่าสร้างบ้านอยู่สร้างบ้านอยู่ไม่เข้าใจเลย
เฮ้ย มีใครยิงมาเนี่ย
คราวนี้ไม่ใช่ลี่จริงๆเพราะลี่อยู่ในบ้านแล้ว
โอ้โหเครื่องป่า
กระเทืองปลา A poison, a poison, potion
ใครยิงป่า
ไม่ใช่ลี
ป่าสิ้นชีพเลยค่ะ
โอ้ไม่ใช่
กดเข็มได้ด้วยเหรอเนี่ย
ป๊าป๊ามาประลองกันไหมประลองกัน
เฮ้ยป๊าป๊ามีตังค์ตั้ง600,000นะลี่
นี่มี ป๊าป๊ามี ป๊าป๊าดูให้หน่อย
80,000
เป็นหนึ่งป๊าป๊ามี
ป๊ามี600,000น่ะ เมื่อกี้มันกดเข็มอยู่ตรงหน้าประตูได้รีบไปกดเข็มยัง
กดตั้งนานจ้ะ
โอ้โหป๊าป๊าไม่ได้กดไม่น่าละ เทคนิคชั้น3มีอะไรดิ
มีพวกยา A poison
กินยาช่วยได้ด้วยเหรอ
ใช่
กินยานี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
กินยาแล้วก็มันจะช่วยเรื่อง
เพิ่มเลือดอ่ะ
เพิ่มเลือด แต่หนูเคยเห็นเขาใช้ skill แปลงเป็นก้าวห่างแล้วก็เดินเดินไปโจมตีชาวบ้านเขา ป๊ามาประลองกันไหม ป๊าป๊าใครยิงลี่ลี่ตายเลย
ไม่รู้ใครป๊าป๊าตามล่าคนนี้อยู่
เขาดักยิงลี่บนดาดฟ้าแล้วลี่ก็สิ้นชีพเลย
เขาวิ่งเข้าบ้านไปแล้วค่ะ
แล้ววันเวลาจะผ่านไป ป๊าป๊ามาประลองกันไหม
เห็นชื่อป๊าป๊าขึ้นไหมป๊าป๊าเพิ่งจัดการเขาไปเมื่อกี้เนี่ย
ป๊าป๊าช่วยลี่ด้วยบอดมา
ไหนบอดไหน
เนี่ย
มาประลองกัน
ป๊าป๊าสักครู่เคลียร์พื้นที่ก่อน แค่บอดก่อน
มาประลองกัน
บอดอยู่บอด
มาประลองกัน
ป๊าป๊าบอด กินยาทั้งหมดก่อนอันเรียกกับ ป๊าป๊าไปลองแถวนี้พร้อมนะ วันเดือนปีใครใส่ก่อนได้เปรียบเปรียบได้ก่อน ใส่น้องกองเกน้องกองเกก้าวหาง ออก กินยา
สู้ป้าไม่ได้หรอก
สู้ลี่ก็ไม่ได้หรอกผิดทาง
บอกแล้วป้าพี่ไหวดังสายน้ำโอ้โห
ป๊าป๊าหยุด
ป้าพี่ไหวดังสายน้ำบอกแล้ว
นี่จะกินยาก็กดเจนจะกินก่อน วันจะกินยาก็ไม่ได้กิน
ป้าพี่ไหวดังสายน้ำลี่หายไปไหน
ป๊าป๊ารีบบอกว่าจะกินเยอะใช้ได้
หายไปไหน
ก้าวหา
กระตุกกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก
คูลามะ อบอบ
กระตุกกระตุกกระตุก
เอาไปกิน
กระตุกกระตุกกระตุก
ป๊าป๊าเล่นจะตายเล่นจะกินยา
ตุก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 
ตุกตุก ไปทางอีกโถย
ตุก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 
ฮึบนินจาก็ได้ยานินจาก็ได้ยาฮึบ ฮึบ
ตุ้ม
ฮึบ วันวาดูทางผ่านไป จินว่าดูทาง
ตุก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 
ปั๊บ
ตุ้ม
โอ้ยนั่นไม่ใช่ลิงป๊าป๊าเอาไปกิน รีบกับ
ตุ้ม
สิ้นชีพเลย
นี่ป้ายหลุมศพเป็นใกล้หลุมศพลี่เลยกลายเป็นป้ายหลุมศพลี่เลย ลิฟอากิระอากิระคือไอ้นี่ค่ะ
ใครเหรอคะ
คนที่เขียนไอ้นี่ครับดราก้อนบอลแซดเขาเสียชีวิตจริงๆในโลกจริงก็เอ้าป๊าป๊าเพิ่งเห็นตุ๊กตาป๊า
น้ำ
เป็นน้ำวิ ป๊าเลือดเด้งเร็วมากอะลี่ไม่น่าหรอป๊าไม่ตาย
เป็นอมตะ
ใช่เพราะว่าป๊าเลือดเด้งเร็วมาก
ป๊าป๊าเมื่อกี้นี่ก็เอามานะ วันว่าน้ำตาลจะผ่านไป ป๊าป๊าเพิ่งเห็นป๊าป๊าเพิ่งเห็นตัวละครลี่ ใคร
อันนี้เขาชื่ออะไรนะที่แอบรักนารูโตะ แอบรักนารูโตะเป็นเนตรสีขาวค่ะ เนตรสีขาว
แต่นารูโตะรัก สกุระ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยป๊าป๊าสุคุนะมาโจมตีกัน เป็นว่าน้ำตาลจะผ่านไปสุคุนะ
ไอ้เราลุมตีเขาเลยเหรอคะเนี่ย
ลุมตื้อค่ะลุมตื้อคันเบลลุมตื้อลุมตื้อ
เขาวิ่งเข้าบ้านไปแล้วลี่
เข้าบ้านไปเจอกบ อับอับ
โอ้เทพนี่กลับเป็นกระโดดซ้ำด้วย นี่เราลุมเขาขนาดนี้เลยลี่อ๋อไปแล้ว พอแล้วป้าออกก่อนต้องพักผ่อนก่อนต้องพักสายตาก่อน
ป๊าแป๊บนึง
อ่ะแล้วลากันที่ข้าวนี้ค่ะนี่ครบ8 นาที
ป๊าป๊าอยู่ไหน
สัก10 นาทีแล้วแหละ
ป๊าป๊าอยู่ไหน
ดีมองไม่เห็นป้าหรอก ดีมองไม่เห็นป้าหรอก
อ่ะใช่
ดีมองไม่เห็นป้าหรอก เดี๋ยวเห็นบ้านหรอ นี่บ้านเขาลี่จะเข้าไปกระตืบเขาในบ้านเลยเหรอ
เห็นขนาด
นี่ไง
ป๊าป๊าที่โดนรีดเต็มๆเลย
นี่ตืบเขาในบ้านเลย
เอากบไปกินไป
ยืนมองหน้า
ไม่ใช่คนละอันคนละอัน
มีคนละอันด้วย
อบ
ยืนสู้กันเลยยืนสู้กันเลยกินยาโชว์ด้วยป๊าป๊ากินยาโชว์ด้วยลิลลี่ไปไหน
กินยาสปีด กินยาหิว
กินนี่กินลิลลี่ไปไหนนะ ลิลลี่ไปไหนนั่น นี่ป๊าป๊ายืนอยู่เฉยเลย
เอ้ยโดนอากาศอะเมื่อกี้โดนอากาศเต็มๆเลย
ป๊ายืนอยู่เฉยเลย ป๊ายืนอยู่เฉยเลย
กินยา
ป๊ายืนอยู่เฉยเลย นี่ป๊ายืนอยู่เฉยเลยอ่ะใครจะสิ้นชีพก่อนกัน
กินยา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 รัวๆกินยารัวๆ
ใครจะสิ้นชีพก่อนกันมา
ฮะมันไม่เล่นไม่ได้เลย
ใครจะกินใครจะสิ้นชีพก่อนกัน รีบไปไหน
มาดิแดแดดิแด ครับ โดนอากาศ
มับก็ให้
โดนอากาศค่ะ
มับก็ให้โดนไหม
เข้าบ้าน
บัตรปืนใหญ่
โดนอะไรอ่ะ
กินยา กินยากินยาโดบโชว์โดบโชว์เลยโดบโชว์ เอ้ยในบ้านเลยในบ้านในบ้านก็ไม่เว้น
จะไม่เป็นอีกหรอ
ในบ้านก็ไม่เว้นอยู่ตรงไหน
ไม่ได้บอก
ชั้นสอง กินยาอีกขวดหนึ่ง
ป๊าป๊าหยุดได้แล้ว
ต้องโหดต้องโหด อยู่บนบ้านใช่ไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อยู่บนบ้านใช่ไหม
ตบอากาศเหรอ
ลิ้นป๊าป๊าเป็นคิงเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
บอสมาอีกนะ
ออกมาหรือยัง
บอกว่าหนูโกรธแล้วนะ
ออกมาหรือยัง
หนูโกรธจริงแล้วนะบอกให้
เลือดเราอยากให้บอสมาแล้วไปจัดการบอสกัน
ไม่จัดการ
กินยาแล้วบอสกินยาแล้ว จัดการทั้งบอสทั้งคนจัดการบอสนี่แหละ อ๋อไฟช็อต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 
ติดหลังคาเซียวต่อไปก็เอา
มัดยางยืดก็ให้
ป้าหนูจะบอกว่าชั้นสุดท้าย มันมี
มีอะไรกัน เอานี่มาจัดการ
ระเบิดนิวเคลียร์ค่ะ
นี่ไม่มาจัดการบอสกับป้า นี่ป๊ายืนหนึ่งหนึ่งบอสเลยระดับนี้แล้ว งอ๋องกุลช่วยตีอยู่งกุลช่วยตีอยู่
นี่ต่างหาก
นี่ช่วยตีใช่ไหมปากินยาไปด้วย อ๋อมีกบรีเข้ามาช่วยด้วย
ช่วยเจม
ไปกินยาไปด้วยโอ้โห จัดการทุกขนานทุกขนานทุกขนาน ทุกขนานทุกขนานทุกขนาน
ป๊าโมกุลไม่ช่วยลีสู้เลย
บอสใกล้ตายแล้วลี่เราต้องเตรียมเก็บของแล้วนะ
โอเคป๊าป๊าบอสสู้ลีกลับสู้ลีกลับอีก ป๊าป๊าช่วยลีหน่อยมีคนจัดการเลย
เร็วลี่เร็วต้องเตรียมรีบเตรียมเก็บของรีบเตรียมเก็บของ
บอสเส้นเทพ
รีบเตรียมเก็บของป๊าป๊าเก็บเงินมาหมดแล้ว ป๊าป๊าเก็บเงินนะ
เก็บเงินแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
รีบจัดการโงกุลกัน รีบจัดการโงกุลกันเร็ว
โอเคไหนมงกุล
วิ่งเข้าบ้านก่อน ไม่งั้นแล้วก็โดนป๋า
สะดวก
เขารู้ว่าป๋าจะจัดการเขา
ฮะป๊าป๊าเขากลางนะเขต
ใคร
เขา
กลางที่บ้านเขาเหรอ
อ่าฮะ
แล้วป๊ากลางซ้ำลงไปอีกทีนึง ไหนไม่มีใครแล้วมีเรานี่แหละโหดสุดแล้ว
ป๊าป๊าเขาเปิดบ้านหรือเปล่าถ้าเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะได้โซนสักเดียว
ใครกลางอาณาเขตใส่ฟ้า
ไม่ใช่เลยปะป๊าป๊าเขาวัดจะเกิดเลยแล้วอีก5 4 3 2 1 0 0 0เธอมองตาฉันและจะมองอะไร
เขาอยู่ไหนเนี่ยนี่
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
เขาจะกลางอาณาเขต
เขากลางไม่คิดแต่เขา
ทำสู้ปลาไม่ได้หรอกยังห่างชั้นยังห่างชั้น
มานี่ ป๊าป๊าเขาสู้ลี่ไม่ได้หรอกเพราะลี่
เขาออกไปแล้วลี่
ใครไม่ใช่เขาลี่ยังอยู่บ้านลี่ใช้ปืนลี่
หมายถึงคนที่กลางอาณาเขตใส่ปลาเขาออกไปแล้ว
มี ไม่เราจัดการเขาไปเมื่อกี้เอง
เอาล่ะ
เขายังไม่ตายสักหน่อย
สุดยอดเลยเอาป๊ามีเงิน 1.5 ล้านเลยอะนี่
แจ้งแบบมาสักดอก ดูฉันหน่อยดูฉันหน่อยฉันจะไปหรอ ขึ้นมาข้างบนแล้ว เทมนิกะเทมนิกะเทมนิกะ กดลูกศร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 
ผมมี speed ด้วยเหรอ ปลากินได้ทุกอย่างเลยแล้วเนี่ย ก็กินยา speed ผมกินยา speed ด้วยมียาจำด้วยเหรอเนี่ย ปลาไม่รู้สึกเลยเนี่ย ใครยิงปลาปลาไม่รู้สึกเลย ปลาต้องเดือดเดือด
เด็ดไปก็ไร้ประโยชน์ยาย
ไปเสร็จยัง
เด็ดไปก็ย้ายประโยชน์
นี่เดินไปก็เลยประโยชน์ด้วย
นี่ที่เซ็ตย่อข้างบนเลย <laughs> ถ้าบอสมาโดนอย่างนี้แน่ๆ อย่าให้สู้บอสแล้วกันอย่าให้ป๊าป๊าเห็นฉากลี่ที่ลี่บิน ที่ลี่เหยียบ
ทำไมเขาเป็นที่หนึ่งดิ
ป๊าป๊ามีคนออกนอกบ้านไหมมีคนออกนอกบ้านปะ
มีคนต้องมา
เป็นวันบ้านวันสถานไป
1.6 M
เค
เฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ
วันเวลาเริ่มจะผ่านไป
นี่ทำได้ไง นี่ทำได้ไง
ป๊าป๊า
นิวเคลียร์ด้วยเหรอ
วันเวลาจะผ่านไป
มันเอาไว้ทำอะไรลี่
มันเอาไว้ยิงชาวบ้าน
ยิงทีเดียวแบบสิ้นชีพเลยเหรอ
ป๊าป๊าแล้ว ก้าวหาขึ้นบันไดก้าวหาขึ้นบันไดก้าวหาขึ้นบันได
ป๊าบอกเขาดีกว่าก่อนจาก free skill here
ป๊าป๊า ป๊าป๊ามองคุณมาหาลี่ คุณครูเขาพี่มาเลยเบิงอะไฮ ไฮ
ป๊าบอกเขาว่า free skill มาที่นี่สิเปิดบ้านอยู่
โอ้ หวัดดี หวัดดี หวัดดี
ให้นารูโตะเขาบอกว่าให้นารูโตะแล้วอ่ะ
เออหวัดดี หวัดดี
ไอ้นี่วิ่งเป็นภาษาไทยอยู่แล้วกันสวัสดีค่ะ
เขาฟังออกด้วยนะ
หวัดดีหวัดดีครับพี่ดีพี่ว่าสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดี หนูสวัสดีเขาด้วยนะสวัสดีเรนดาชิมอนชิจันทาเลสโตกาบายบัมบัม ฮับดูจิบูแบบปะ Let's go party bar bum bum ฮับดูจิบูแบบปะ Let's go party bar bum bum
อ๋อไปเห็นแล้วนิวเคลียร์5 ล้าน
เช่เช่ ฮะ เป็นไงนั่งแปะมากัน เขาพิมพ์อะไรอ่ะเขาพิมพ์อะไรอ่ะ เฮ้ยเขาพิมพ์อะไรอ่ะบงกลบงกลอะไรอะไร What? ป๊าป๊าเขาเจ้ากล่องสมบัติเลยสอนวิธีขึ้นซะเลย
สอนวิธีขึ้นด้วย
โอ๊ยป๊าป๊าหนูสวัสดีค่ะ ป๊าป๊ามีคนจีนมาเล่น
คนจีนนะ
เชียงเพ่งเชียงเชียงเชียงอยู่นั่น มีคนจีนมาเล่น Roblox เป็นบ้านสีม่วง ป๊าป๊าบีป๊าป๊านี่อ่านว่าอะไรอ่ะ B A S B B A Y อ่านว่า
เบ
B B คืออะไร
เบคืออะไร
B คืออะไร
ไม่รู้
แม่จ๋า B คืออะไร
สะกดยังไงคะ
B A Y ชื่อบริษัทฟ้าเลยเนี่ย B
B A Y B A Y ค่ะ
DIY.
D I Y D I Y
ใครไม่รู้เข้ามาหาป้าค่ะ
ชิปิชิปิวะอะอะอะลูมีลูมีวะอะอะ
ป้าโดนเขาฆ่าทิ้งเลยค่ะ
บาจิโกเปโรเบเรบมบมบม ชิปิชิปิวะอะอะอะ ชิปิชิปิชปะชปะรูมี ชิปิชิปิวะ
เอาป้ามี5 ล้านป้านิวเคลียร์ทิ้งเลยค่ะ
ลูมีลูมีลาปาลาบาจิโกเปโรเบบมบมบม บาจิโกเปโรเบมบม ชิปิวะ อะอะอะ ป้าป้าออกมาข้างนอกหน่อย ป้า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 ออกมาข้างนอกหน่อยหนูขอร้อง
ขอร้องอะไร
ออกมาข้างนอกหน่อย อย่ามายิงใส่บ้านลิอย่ายิงใส่บ้านลิ
ไหนมานี่ตรงไหน ชี้เป้ามาหน่อยป้าจะยิง
นี่
ยิงไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วไอ้นี่จัดการไอ้คนที่วิ่งอยู่นี่ได้เลยไหม
นี่ นี่ ได้
ได้เลยนะ
เลลี่เลลี่ช่วยยิง
ยิงใคร
เฮ้ยยิงเขาอ่ะป๊าป๊าหนูยิงแล้วป๊าป๊าหนูยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ป๊าป๊าเร็วเร็ว
ว่าต้องยิงนิวเคลียร์
อ่ะชึงชึง
ยิงตรงไหนยิงนิวเคลียร์ได้ตรงนี้ได้เหรอคะ โอเคสองคนเลยโดนทีเดียว ทีเดียวสองคนตายเรียบโอ้โห ตายสองคนเลยค่ะ double kill double kill
ป๊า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 ออกมายืนข้างนอกหน่อยออกมายืนข้างนอกหน่อยให้รีตามสัญญาข้างนอกข้างนอก
นี่ทำอะไร
ยืนข้างนอกเธอ
ได้
ฮะได้
มาเลย
ยืนข้างนอกตรงกลางนะจ๊ะ ยืนข้างนอก
เราบอกว่าพี่บอกเขาก่อนฟรี
free item นี่ไง free item เวลาที่จะผ่านไป วันเวลาที่จะผ่านไปป๊าป๊าฟรีฟรี ป๊าป๊ายืนข้างนอกตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
แล้วเราบอกว่ากินยาว่ากินยา
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ฮะตรงไหนนะตรงบ้าน ป๊าป๊าตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละดีมากดีมาก
ไหน
ตรงนั้นแหละ
ไอ้พวกนู้นมันจะตีปลา
บอกว่าตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ยิงโดนไหมยิงโดนไหมปลาผิวไหวผิวไหว
ฮะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
โดน ผิวไหวดังสายน้ำ
วัดไม่ค่อยหลบเกมข้างนอกนี้มันก็เลยนะฉันจะพลาด ไป เธอมองตาฉันแล้วจะว่า บาบายิ่งเป็นท้องทะเลเป็นรู้
เมื่อกี้นี่ฆ่าเขาแล้วนะ
มาเลยค่ะ
ทำไมเขาตายแล้วเขาคิดว่าป้าฆ่าเขาแน่เลย
เธอมองตาฉันแล้วจะว่า
แต่แกฆ่าเขานะ
ไปยินไปยังพระโคจะห้องน้ำอะไร สิ
ทำไมอะไรระเบิดตุ้มตามตุ้มตามประมาณไม่รู้ อะไรระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม แต่ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไร ไม่ ผิวไหวผิวไหวทางสายน้ำ วัชชูหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาวัชชูผิวไหวทางสายน้ำ
บอกว่าให้อยู่นิ่งๆ
ผิวไหวทางสายน้ำ วัชชูหลบซ้ายหลบขวาผิวไหวทางสายน้ำ
ป๊าป๊า <laughs> เล่นอยู่ดีๆ
ผิวไหวทางสายน้ำผิวไหวทางสายน้ำนี่ไปนั่ง จิบน้ำชิวๆเลยนะเนี่ย
หนูจิบกาแฟรอ
ไป ป๊าป๊าจิบน้ำชิวๆเลยนะเนี่ย
ป๊าป๊าหนูจะเริ่มใหม่หมดแล้วนะของบ้านหนูโตอ่ะ วันเวลาจะผ่านไป ป๊าบอสมาบอสมาบอสมา
บอสจัดการบอสไอ้เรานิวเคลียร์ลงบอสได้ไหม
ไม่รู้เอาลงไปเถอะ
ไปลองสิไปลองสิไปลอง
ไปเรียกเอาปืนใหญ่ช่วยยิงสู้อยู่นะโอ้โหมีคนกลางขีดไปได้หนึ่งหยด
โอ้นิวเคลียร์จะว่างใน1 นาที
ไหนนี่ลองใช้นิวเคลียร์ตัวเองสิ ไหนลองใช้นิวเคลียร์ตัวเองสิฉันสาว
เดี๋ยวป๊าป๊าจะลองยิงนิวเคลียร์นะ
ป้าสงสัย
เดี๋ยว
ลงสงสัยอะไรบางอย่าง ถ้าพวกเราใช้นิวเคลียร์คนละบ้านกันแต่พวกเราใช้นิวเคลียร์คนละบ้านกันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีใครตีบอสเลยลี่
วันเวลาจะผ่านไปทุกคน พอแค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะลองเอานิวเคลียร์ตีบอส
ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนู กับป๊าป๊าด้วยนะคะ
เดี๋ยวลอง 30 วิ30 วิเดี๋ยวป๊าป๊าจะลองเอานิวเคลียร์ลงบอสดูว่าครั้งเดียวบอสตายไหมรีบว่าบอสตายไหม
แต่ไม่ตาย
ไม่น่าตายนะ
ป๊าป๊าไม่ต้องเอาแล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนจะตายเลย
20 19 18 17 16 15เดี๋ยวป๊าป๊าลองจะเอานิวเคลียร์ลงบอสค่ะ
ป๊าป๊าเร็วๆ ป๊าป๊า ไม่ต้องเอาลงแล้ว
12 10
ตายแล้วบอสตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ ปะโท เวลาช้า
ชักช้าขนาดนั้น
เดี๋ยวเกมหน้าค่อยเข้ามาเล่นลองลงบอสดูค่ะ4 3 2 1 0หาลงบ้านใครดีลี่อยากฆ่าใครเอาคนที่เป็นที่หนึ่งด้วยกันนะ วันดัส11นี่แหละจัดการเลยแล้วกันนะ
โคลา11
ในบ้านเขาคือรังไหน
โคลาหนูจะไปหาชื่อโคลา11ก่อนนะ
ไม่ใช่ที่ลงท้ายด้วยเอาไม่ได้ P A P A ปะป๊า
P A ปะปะ
เอามีคนชื่อปะป๊าเหมือนปะป๊าด้วย P A P A
P A P A P A P
อ๋อนี่เองคนนี้นี่เอง
A P
เนี่ยคนที่ชอบกลางอาณาเขตเนี่ย
A ไม่ใช่บ้านสุคุณนะ
เนี่ยหลังนี้แน่หลังนี้แน่เลยเนี่ย
ใครไปที่ ไหน
หลังเนี้ยชอบกลางอาณาเขต
หลังนั้นเหรอ
PAPA ลิลลี่ไปตามหาสิ
P A P
ชื่อ PAPA ใช่หลังนี้ไหมปาเห็นลิลลี่เดินมาจุดๆด้อมๆมองๆแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
หลังไหน PAPA
P A P A นี่ไม่ใช่2503 P A P A P A
อ้าวกลายเป็นลิลลี่2503ลิลลี่แล้วลิลลี่ขึ้นที่หนึ่งแล้วงั้นจัดการลิลลี่เลย
นี่ไม่ได้อยู่ในบ้าน
นี่อยู่ตรงนี้
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเห็นแล้วไปเห็นแล้ว หงายท้องซะเถอะลิลลี่
ไม่ไงได้หรอก
หงายท้องซะเถอะลิลลี่ หลบทันไหมงาว
ป้าป้า อุตส่าห์
ไปแล้วลิลลี่ bye bye ค่ะแล้วเจอกันใหม่กัน
ป้าสักครู่สักครู่อย่าเพิ่งออกเกมอย่าเพิ่งออกเกม
นี่แบบนิวเคลียร์มายิงป้าคืนนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่จริงๆ
นี่แบบนิวเคลียร์มายิงป้าคืนแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่แบบนิวเคลียร์มายิงป้า
ไม่ใช่ออกมานอนนะ
นี่อยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงไหน
ปุ่ม
ไปพอแล้ว
บึนบึนปุ่ม
ปิดก่อน bye bye ฝากช่องด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนูกับบ้าพี่ชายให้หนูกับบ้าด้วยนะคะบ๊ายบาย